น้องจำไว้นะคะ ถ้าชีวิตจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคใดๆมากมาย เราจะต้อง จัดการกับมันให้ได้ จัดการกับอารมณ์ของตัวเอง จัดการกับจิตใจของตัวเองให้ได้ ไม่ว่าเราจะเจอ ความท้าทายอะไรมากมายก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตระหนัก รู้ให้ได้นะคะว่า ขอให้เรายึดมั่นในความ ดีและความตั้งใจดีนะคะ ความปรารถนาดี แล้วลุกขึ้นมาแก้ไข เวลาที่เราทำอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเกิดความผิดพลาด จากการรู้เท่าไม่ถึงการ หรือจากการที่เรา ซื่อนะคะ เราอาจจะแบบว่า เคย คิดว่า คนนี้จะไม่ทำร้ายเรา จะไม่กลับมาทำร้ายเราแน่นอน และเรา ช่วยเหลือ เกื้อกูลเขามาตลอด แต่สุดท้ายนะคะ สุดท้ายเขากลับมาทำร้ายเรา แล้วเราจะต้องเป็นทุกข์ เราจะต้องมารับ ชะตากรรมอะไรที่เราไม่ได้ทำนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ถึงแม้ว่า คนจะไม่เห็นมนุษย์จะไม่เห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ ว่า จะต้อง ทำอย่างไรนะคะ บางครั้งเราก็ต้องคิดว่าบางที ฟ้ากำลังทดสอบเราก็ได้ ว่า เราจะก้าวข้ามมันไปได้ไหม เราจะ มีความอดทนกับเรื่องนี้ได้แค่ไหน แล้วเราจะอยู่มันได้หรือเปล่านะคะ เมื่อไหร่ที่เรา ก้าวข้าม ช่วงชีวิตที่มันทดสอบหนักๆไปได้ รับรองนะคะว่าชีวิตของคุณจะไม่ธรรมดาอีกต่อไป ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรค ใดๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่ก็ตาม ขอให้ลุกขึ้นมา ต่อสู้ แล้วลุกขึ้นมาเข้มแข็ง และปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ เราทำหน้าที่ให้ดีที่สุด สุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง ก็ไม่ต้องไปเสียใจ เพราะเราทำเต็มที่แล้ว ดีที่สุดแล้ว นะคะ ฝากไว้ขอให้เพื่อน ทุกคนนะคะ พี่ๆน้องๆ ที่กำลังเจอปัญหาอุปสรรคใดๆ ไม่ว่าเกิดจากตัวเองก็ตามเกิดจากผู้อื่น มาทำให้เรา ก็ตามนะคะ เราก็ ขอให้เราทนแล้วก้าวข้ามไปด้วยกันผ่านไปด้วยกันนะคะ